ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตรวจตรง ประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับผม ยอดของแต่ละกลุ่มครับซึ่งทางคณะกรรมการได้พิจารณาแล้ว พิจารณาแล้วนะครับผลการตัดสินนะครับเป็นไปดังนี้นะครับผม กลุ่มที่หนึ่งครับ ครับลำดับต่อไปครับสภ.พุทธมณฑล ครับ เรียนครับจำนวนหนึ่งกระบอกครับ สองพัน บาทครับ แบ่งกัน ครับ ลำดับต่อไปงานสืบสวนของสภ.โพแก้วครับเป็นปืนปากกาหนึ่งกระบอก สองพัน บาทครับ
ถ่ายรูปส่งไลน์ เดี๋ยวจะถาม
หนึ่งกระบอกครับเป็นปืนไม่มีทะเบียนครับ สามพัน บาทครับ งานสืบสวนของสภ.บางหลวงครับเป็นปืนปากกาสี่กระบอกครับ แปดพัน บาทครับ ครับต่อไปสภ.กำแพงแสนครับงานป้องกันปราบปรามครับ ปืนขนาดเก้ามมมีทะเบียนนะครับ สองพัน บาทครับ งานสืบสวนครับอาวุธปืนขนาดเก้ามมครับ สองพัน บาทครับ
เราสืบไปไหน
ให้ตามงานเรื่องบาหลีครับ
ครับปาล์มครับหนึ่งกระบอกครับเป็นปืนอาวุธปืนมีทะเบียนครับ สองพัน บาทครับ ครับงานสืบครับเป็นปืนมีทะเบียน สองพัน บาทครับ ครับ สามพัน บาทครับสภ.โพมะเดื่อครับงานสืบสวนครับปืนลูกซองสองกระบอกครับ สี่พัน บาทครับ สืบสวนครับ อาวุธปืนเก้ามมสามกระบอกแล้วก็จุดสองแปดอีกหนึ่งกระบอกครับรวมสองรายการ แปดพัน บาทครับ ครับขอบคุณท่านผู้บังคับการมากครับผม
นะฮะ ที่เป็นตัวแทนคัดเลือกในระดับโรงพักขนาดใหญ่ และสองโรงพักโพงมะเดื่อ ระดับรองลงมานะฮะซึ่งทั้งสองโรงพักโรงพักท่านผู้กำกับ ทั้งสองที่ได้ลงมา ดำเนินการด้วยตนเองนะฮะขอฝากขอบคุณท่านผู้กำกับและทีมงานด้วยนะครับส่วนวันเศษๆนะฮะเราก็สามารถดำเนินการได้ จำนวนมากนะฮะ มอบรางวัลไปทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ไล่ตามนี้นะที่ ที่ไม่ได้มอบก็คือคดีของแมนนิ้วลายของมณฑล นะฮะที่ไม่ได้มอบเพราะว่า เป็นเรื่องที่ป้องกันไม่ไม่ดีและเกิดเหตุแล้วเราติดตามจับกุมในภายหลังกับคดี การป้องกันหรือการเฝ้าระวังเหตุที่เคยกำชับไว้ ไม่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวคงจะสั่งการกรณีนี้อีกเลยไม่ได้มอบรางวัลให้นี่ผมมอบในช่วงแค่ระดมตามยุทธการปิดเมืองสยบโจร แล้วก็ ขอขอบคุณแล้วก็มีการตำหนินะฮะก็คือหนึ่งเมืองงานปอที่หนึ่งกระบอกสืบไม่ได้เลยไอ้รองสอบสืบสารวัตรสืบ การขอหมายค้นเนี่ยรองสืบสารวัตรสืบยืนมาไหม เมือง